มั่วเพราะว่ามันคือร่างกายของคุณพี่พรเป็นห่วงนะคะว่าอย่าตัดสินใจกับการลดน้ำหนักเสี่ยงต่อการโยโย่แล้วคุณจะไม่กลับมาสวยอีกเลยคือชีวิตนี้ทั้งชีวิตเนาะ เราก็อยากดูแลตัวเองใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นนะคะคุณต้องดูนะคะว่าอะไรที่ไม่ได้ทำให้กินไปแล้วกลับมาโยโย่อะไรที่ดูแลระยะยาวอะไรที่ลดน้ำหนักแล้วได้สุขภาพด้วยก็ลองศึกษาดูถามว่าทำไมสมุนไพรที่พี่พรผลิตมาเก้าชนิดถึงช่วยในการดูแลน้ำหนักได้พี่พรไม่ได้ทำมากดประสาทพี่พรไม่ใส่ยาลดน้ำหนักพี่พรไม่ใส่ตัวกระตุ้นใดๆเลยเป็นสมุนไพรเป็นพืชแห้งๆอะค่ะที่เอาตากแห้งจริงๆอะค่ะแล้วบดละเอียดยิบแล้วใส่เข้าไปในเม็ดพี่พรถึงเรียกว่าชาแคปซูลไม่ใช่ยานะคะบางคนเห็นเป็นแคปซูลกลัวเฮ้ยยาอีกแล้วยาลดน้ำหนักไม่ใช่แยกประเด็นนะคะพี่พรไม่เคยผลิตยานะคะไม่ผลิตยา ตัวนี้เป็นแคปซูลมาจากสมุนไพร ร้อยเปอร์เซ็นต์ บดละเอียดบดละเอียดยิบเลยแล้วก็ใส่ไปในแคปซูลนะคะเพื่ออะไร เพราะตัวนี้นะคะพี่พรผลิตคือจะช่วยให้คุณอิ่มนานจะกินอ่ะมันจะไม่อืดได้ไงมันมีลูกสำรองอย่างเงี้ยนะคะมันมีลูกสำรองอ่ะมันมีถั่วขาวนะคะอ่ะดูโพยนะคะมันมันมีถั่วขาวมันมีลูกสำรองนะพวกเนี้ยมันเป็นมันทำให้อืดอิ่มอืดแล้วมันก็จะมีสมุนไพรฤทธิ์ร้อนพวกกระชายดำไอ้พวกกระชายดำนะพวกบอระเพ็ดนะคะส้มแขกส้มปล่อยบุกอะไรพวกนี้ค่ะบุกก็ทำให้อืดเห็นไหมเพราะฉะนั้นของพี่พรเน้นอืดกับอิ่มอืดอิ่มขับนะคะอืดอิ่มขับ ไม่มีตัวไหนที่เป็นยาไม่มีตัวไหนไปกดประสาทไม่มีตัวไหนทำให้ไม่หลับแต่สิ่งหนึ่งที่คุณควรรู้คุณต้องกินน้ำหนึ่งแก้วใหญ่ๆคุณถึงจะลดน้ำหนักได้เพื่อนพี่พรมีวินัยมากนะคะกินหมดยี่สิบกล่องแบบมีวินัยสุดๆกินน้ำแก้วใหญ่ๆเลยมันอิ่ม <laughs> แล้วคุณจะกินข้าวได้เยอะได้ยังไงเอาความจริงมาพูดนะคะไม่อยากโกหกไม่อยากให้มโนนะคะดูโพย <laughs> ดูโพย <laughs> ขายขายจนงงขายจนงงนะดูโพยนิดนึงคือ จะบอกว่านะคะการลดน้ำหนักอ่ะคุณต้องกินน้ำเข้าไปเยอะๆสมุนไพรอะค่ะไม่ว่าคุณจะกินสมุนไพรลดน้ำหนักชนิดไหนก็แล้วแต่นะคะพี่พรแนะนำให้คุณกินน้ำเยอะๆเพราะพี่ไม่รู้หรอกว่าเขาใส่อะไรให้คุณกินพี่รู้แค่ว่าสมุนไพรพี่อะค่ะมีตัวอิ่มอืดนะคะมีตัวอิ่มมีตัวอืดมีตัวขับ เพราะฉะนั้นครบสูตรไม่ต้องไปกินไม่ต้องกินยาอะไรแล้วค่ะอิ่มอืดขับนะคะพอคุณกินเข้าไปคุณกินน้ำหนึ่งแก้วคุณอิ่มคุณอิ่มเสร็จเนาะน้ำหนึ่งแก้วใหญ่ๆเลยนะคะกับอีกแค่สองเม็ด แล้วไงต่ออืดสิคะสมุนไพรอืดค่ะสมุนไพรที่ใส่เข้าไปอืดนะอืดในลำไส้อืดในกระเพาะเริ่มกินอาหารได้นิดหนึ่งถูกไหมคะเพราะว่าสมุนไพรมันอืดพออืดเสร็จคุณกินข้าวได้หน่อยเดียวคุณอิ่มทีนี้อิ่มอิ่มแล้วไงคะอิ่มก็ขับสิคะอิ่มก็ขับออก สรุปว่าไม่ผอมจะไปไหนคะอิ่มอืดเนาะแล้วก็ขับออกนะคะเพราะฉะนั้นให้เลือกเลือกประเภทให้ถูกว่าคุณจะลดน้ำหนักแบบแบบไหนนะคะดาลดมาเก้ากิโลเพราะชานพเก้านะคะตอนนั้นอ้วนมากใช่เลยพี่พรตามดามาตั้งแต่แรกอยู่แล้วนะคะ ดาตอนนั้นคลอดลูกเนาะโอ้แล้วเขาแบบว่าเขาก็ฝากใจไว้ที่ชานพเก้านะคะแล้วการกินยาลดน้ำหนักทุกชนิดนะคะจงเชื่อมั่นจงเชื่อใจในสิ่งที่คุณกินไม่ว่าคุณจะกินยากินอาหารเสริมหรือกินสมุนไพรพี่พรอยากให้คุณมีความเชื่อมั่นในสินค้าที่คุณกินเชื่อมั่นในตัวเองแล้วทำอย่างที่พี่พรบอกมีวินัยวินัยคือสิ่งสำคัญที่สุดของคนประสบความสำเร็จทุกด้านด้านการลดน้ำหนักก็เรียกว่าความประสบความสำเร็จนะคะด้านการทำงานทุกด้านเพราะฉะนั้นนะคะใครใครที่กำลังมองหาตัวช่วยอยู่นะคะเลือกตามจริตพี่พรไม่ได้บอกให้คุณมาเลือกสมุนไพรแต่พี่พรบอกคุณแค่ว่าเลือกตามจริตวันนี้คุณอยากเร็วคุณก็แค่เลือกสินค้าที่คุณให้คุณลดเร็วคุณอยาก อร่อยด้วยได้ผิวพรรณด้วยคุณก็ไปเลือกอาหารเสริมแต่คุณอยากได้สุขภาพไม่ต้องออกกำลังกายได้สุขภาพไม่เจ็บไม่ป่วยไม่เป็นความดันไม่เป็นเบาหวานกินแล้วผลผลดีของการลดน้ำหนักหรือผลดีของน้ำหนักที่หายไป พี่อะไรนะพี่เจี๊ยบไปดูพี่เจี๊ยบนะคะ พี่เจี๊ยบจากคนที่อ้วนมากเนี่ยมาพอดีเลยเห็นไหมพี่เจี๊ยบนะคะจากคนที่อ้วนมากกินสมุนไพรไม่ใช่แค่ได้เรื่องน้ำหนักลงเยอะมากนะคะ ได้หน้าตาที่ดูสาวขึ้นผิวพรรณเปล่งปลั่งเป็นประกายเพิ่งเจอกันในงานปาร์ตี้นะคะพี่พรเพิ่งเจอพี่เจี๊ยบในงาน ไปจัดบูธแล้วก็งานปาร์ตี้ผอมลงเยอะหุ่นดีมากหน้าเป็นเด็กเลยแล้วผิวพรรณกระจ่างใสการกินสมุนไพรมันได้ตรงนี้ที่สำคัญที่สุดเบาหวานความดันไขมันในเลือดหายไปนั่นเป็นของแถมคุณได้